โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นอ่าโหมดสงครามมือปืนนะครับ ก็สำหรับอาวุธที่ใช้นะครับ ก็เป็นอาวุธไอซ์ป๊อปเลยนะครับ คาถาพูดไอซ์ป๊อปนะครับ ก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ ก็ มากับสัตว์เลี้ยงที่มีชื่อว่าเบียโกะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถ อ่าแลกซื้อ ในร้านค้าแรงซีซั่นก่อนๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ซื้อมาก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ นะหรือว่าซีซั่นนี้วะ อ๋อซีซั่นนี้เป็น Snow Queen เนาะ โอเคสำหรับอ่าเจ้าตัวเบียโกนะครับ ความสามารถติดตัวนะครับ พอความสามารถแรกนะครับ ก็ฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีลดความเสียหายติดตัวอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สองนะครับ ก็ อ่าเมื่อโดนโจมตีนะครับ มีโอกาส สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนพลังโจมตีเป็นเลือดนะครับ ก็คือตีเราไม่เข้านะครับ แล้วก็ เลือดอ่าเด้งเลือดได้นะครับ ก็ cooldown สาม turn นะครับ ก็เหมาะสำหรับโหนดมือปืนมากเลยนะครับ เพราะว่าตีกันไม่ค่อยเข้านะครับ ก็ โดนตีหลายทีนะครับ ก็มีโอกาสติดบ่อยอยู่นะครับ ก็ จากที่เจอมาก็ ติดค่อนข้างเกรียนอยู่พอสมควรนะครับ ก็สำหรับรูนนะครับ ผมเอาเป็น อ่าทะลุไปนะครับ ใส่ทะลุใส่เป็นภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็ติดห้อยคิติคอนมาสักนิดหนึ่งนะครับ เพิ่มความรุนแรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เราไปเล่นกันเลย ก็สำหรับไอเทมต่อสู้นะครับ ก็เลือดสองโล่สองไปเลยนะครับ ก็โล่ค่อนข้างจะเป็นอยู่พอสมควรนะครับ ก็กดมาก็เจอคู่เลยนะครับ โอ้ที่เกิด รู้สึกที่เกิดแบบ ค่อนข้างดีนะครับ ก็สำหรับโหมดนี้ความเร็วมีผลนะครับ ก็ ยิ่งไวยิ่งได้เปิดก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าได้เปิดก่อนจะได้เปรียบมากเลยนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ายิงตรงนี้เขาก็กระเด็นลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมทำงั้นนะเพื่อน โอเค กดโล่แล้วกันนะครับ ก็ทำให้เขาเด้งไปตรงนี้นะครับ ปั๊บ สวย ก็ถ้ามีระเบิดกดตรงนี้ก็คือจบเลยนะครับ คนนี้ โอ้ โหมีระเบิดครับ สวยครับ ก็เราสามารถยิงตัวบนติดฝาผนังนะครับ เสร็จแล้วก็ลงมาโดนระเบิดตกตายได้เลยนะครับ เรามาดูกันว่า อ่า จะเป็นไปตามที่พูดไหมนะครับ บินเถอะเพื่อน บินเถอะ ยิงกูซะนั่นน่ะ อุ้ย เธอเราไม่ได้นะครับ ก็เขาจะเดินหนีไหม ถ้าไม่เดินหนี โอเคครับ สวย พอ เก็บเลือดไว้ก่อนนะครับ กดฮิวตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็สกิดเขาไปแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเขาก็ตกลงระเบิดตรงนี้ ปั๊บ โอ้ ผิดแผน เห็นไหมครับ เลือดเต็มเลยครับ เบียโกะไม่โกงชิบหายเลยครับ แต่สังเกตได้ว่า เมื่อกี้เขาโดน damage แบบเกือบตายแล้วนะครับ แต่ skill เบียโกะติดครับ เต็มถังเลยครับ อ่า เพื่อนตัดสินใจบินมานะครับ โอ้โห ระเบิดหลายลูก ถ้าศัตรูยิงมานี่คือบึ้มแทบตายเลยนะครับน่ะ โอเคครับ สะท้อนตกไปครับ เด้ง เหลือหนึ่งครับ อ่า เรายิงทะลุได้นะครับ อ่า ยิงทะลุ เรียกขวัญกำลังใจไปก่อนครับสักที โอ้สถานะบนหัวเต็มเลย อือ เจ็บ โอ้ อย่าเด้งลงไปข้างล่างพอครับ น่าจะรอดอยู่ นี่ครับ โอ้โห skill ติด โอ้โห เต็มถังครับ โอ้โห เล่นยังไงให้โกงอะ เล่นยังไงให้โกงชาวบ้านครับ ก็สำหรับเซตแนะนำนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงขอเป็นเบียโกนะครับ อันนี้ขนาด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีโอกาสติดอยู่นะครับ ไปฮะ เราต้องอยู่แบบกลางระเบิดแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็อาวุธฮีโร่นะครับ อันนี้โคตรเกรียนเลยครับ ก็เรายิงแบบหยอดๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็อาวุธมันจะล็อกเป้าแบบแบบนี้ครับ ล็อกไปครับ แบบนี้ครับ อื้อหือ เซตแห่งความโกงฮะ ถ้าดวงคุณไม่ซวยแบบเปิดมาปุ๊บฝั่งตรงข้ามยิงตกแมปเลยอย่างนี้ ก็พอมีโอกาสได้สู้อยู่นะครับ เฮ้อ โดนเตะครับ เฮียโกงเกิน โอเค มาพบกันตาที่สองเลยนะครับ ก็ในโหมดนี้ค่าสถานะแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็พลัง สามแสน ไม่เปลี่ยนเป็นเบียโกะก็พลังเหลืออยู่ สองแสนหก นะครับ หายไป สี่หมื่น เลยนะครับ ก็เลือดก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ได้ลดมากนะครับ ก็ในโหมดนี้ขอแนะนำอาวุธเป็นระดับฮีโร่ขึ้นไปนะครับ จะค่อนข้างดีนะครับ โอ โอชิตเลย <laughs> กิวเดียวกันเลยอ่ะ โอ้โห ด่านกุญแจนี่ละ โอ้โห ที่เกิดเราแบบบัดซบมาก ก็ฝั่งเขามีหมีนะครับ เอาไว้ล้างสถานะ โอ้โห วี สิบหก ไม่เป็นไรครับ วี สิบหก ก็ตายได้เหมือนกันครับ ก็เราสามารถเกาะกุญแจได้นะครับ เอาวะ วิชาร์จยิงด้วย ชิบหายละ ลมศูนย์ โอ้โห ชาร์จโคตรง่ายอะ ลมศูนย์ โอ้โห เขาค่อนข้างเร็วนะครับ <laughs> ทั้งที่เรายังไม่ได้เล่นนะครับ แต่เขาเบิร์นเทิร์นไปแล้ว สามแสนเจ็ด โอ้โห พันแปด ดูรูนเขาหน่อย โอ้โห สุดยอด ก็คำนวณการตกไปนะครับ อ่า น่าจะ แถวๆนี้แล้วเนาะ ตรงนี้ป่ะ โอเค ตรงนี้เนาะ เอาเพื่อน ถ้าเพื่อนเดินลงไปข้างล่างจะดีกว่านี้นะ แบบนี้เพื่อนซวยนะเนี่ย สามารถโดนไปข้างหลังแล้วก็เด้งกลับมาได้เลยนะเนี่ย อ้าว ชิป โอ้ น่าจะกดโหมดชาร์จมาด้วยเนาะ ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ หลายศพเลยเนี่ย สวย เขายิงไม่โดนนะครับ ตาต่อไปน่าจะบินได้แล้วนะครับ ก็ นะ อย่างที่ผมว่านะครับ เรียบร้อยฮะ เอ้ย เกือบ ก็เขตพื้นที่เสี่ยงครับ โอ้โห ได้เบิ้ลเทิร์นอีก ก็เซริวนะครับ ก็เป็นสัตว์ความไวสูงที่สุดแล้วนะครับ มี skill เพิ่มความไวหรือเปล่าไม่รู้ เราต้องไปดูนะครับ อ้าว ชิบหาย ดูไม่ได้เนาะ ได้อยู่ เชื่อ เชื่อไม่พอ โคตรซวยเลย โอ้โห แพ้ครับตานี้ ก็เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวผมขอปรับเป็นโหมดชาร์จยินนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เรียบร้อยฮะ อยู่แบบนี้ เอ้า เอาว่ะ ยิงไปครับ มันต้องหลุดไปสักอันแหละ นี่ สวย นั่นแหละ เออ สู้ตายครับ นี่ไง โอ้โห แย่ว่ะ skill ไม่ติด เขาได้เบิ้ล turn อีก โอ้โห อู้ skill อันนี้ติดนะครับ แต่แบบไม่รอดนะครับ โดนดีตกไปนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครอยากโหมดโหมดชาร์จยิงนะครับ กดไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ อ่า ตั้งค่าการต่อสู้นะครับ เปิดโหมดชาร์จยิงตรงนี้นะครับ ก็ อ่า สามดีทัชเปิดยังไม่ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค กดไปเลย โอ้ ตี้เดิมครับ แต่ด่านใหม่ อยากเกิดตรงเนินนี่ก็พอนะครับ ไม่งั้นความชิบหายมาเยือนแน่ นั่นไง โอ้ จีจีครับ ถ้าเกิดแบบนี้ เฮียคูณสองฮะ บังคับแพ้ครับ เรียบร้อยฮะ ต่อไปก็คนนี้ครับ ยิงข้างหน้านี้แล้วก็ดีดลงไปข้างหลังครับ โอ้โห บังคับแพ้อะทุกคน เนี่ย ทุเรศมากเลยเกิดแบบนี้ โห ตานี้ไม่ได้เล่นนะครับ ก็เดี๋ยวให้อีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ เออ ให้เจอคนใหม่แบบนี้สิ โอ้โห เจอกิวเดียวกันทีไรนี่ อยากตึงนะครับ ไม่ได้ตึงนะ ตึงไปเอง เอาละ เราต้องเดินมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องสะกิดให้เขาไปข้างหลังนะครับ ปั๊บ โอ้ติดขี้ด้วยนะครับ ก็ใส่ขี้มาไม่ได้เยอะมาก อ่า อัตราขี้อยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ภูมิคุ้มกันใส่มาค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อที่เราจะไม่โดนแบบเมื่อกี้นะครับ แบบยิงไปปุ๊บแล้วติดแข็งกระเด็นตกไปเลยนะครับ ถ้าเป็นโหมดปกติ เนี่ยครับ โหมดชาร์จ ถ้าเป็นโหมดปกติ อื้อหือ เราจะโดนแช่แข็งแล้วก็เขาจะได้เทิร์นรัวๆเลยนะครับ ควรใส่อ่า ภูมิคุ้มกันมานะครับ บางทีมีคนเล่นวายโยก็มีนะครับ ก็ยิงเราปุ๊บเราไม่สามารถฮิลได้นะครับโหแบบเสียเปรียบมาก อืออือ อุ้ยมันลงลงแปลกๆอย่าทำกันแบบนี้ เอาดิถ้าเราไม่ตายนายตายนะ จากที่คำนวณไว้ยิงตกตรงนี้ปั๊บ ฝั่งตรงข้ามถ้าไม่ได้ตีตัวนี้ก็หล่นลงข้างล่าง เฮ้ยเกือบหล่น โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราบินไปหาที่ปลอดภัยก่อนนะครับ อ่า เพิ่มเลือดสักนิดชีวิตสดใส แล้วก็ดีดตัวข้างบนไปนะครับปั๊บ ตกอย่างนี้ อ่าสวย เอาละฝากที่เหลือด้วยเพื่อน อ่ะชวดไป <laughs> ยืนดีๆนะครับ ไม่งั้นพวกท่านอาจจะร่วงทั้งคู่ก็ได้นะครับ โหอยู่ตรงหน้าเราเลย ก็สำหรับอาวุธฮีโร่ชิ้นนี้นะครับเราสามารถ โอ้โหบินอย่างนี้ แตกนะเนี่ย สามารถหาตัวล่องหนได้นะครับ สกิดมาหน่อยเพื่อน สกิดเอาโขดหินตรงนี้ออก เดี๋ยวที่เหลือเราจัดการเอง นั่นแหละสวย อ่า นี่ครับเขากดมาเรากดกลับครับ ชึบ นี่ไงครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันจะหาตัวล่องหนได้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับเขาอยู่ตรงนี้ ยิงหนึ่งได้หนึ่งสองครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นโหมดนี้นะครับก็แนะนำนะครับเซตนี้เลยก็ได้นะครับ ก่อนนะเขายิงอย่างนี้น่าจะลงมาตรงนี้แล้วก็ โดนตรงนี้ อ่ะ กดฮิวฮะ เขากดฮิว อ่า พยาบาลนะครับ เขาไม่ได้กดสัตว์เลี้ยง อ่ะ โดนด้วย อยู่ที่เดิมหรือเปล่า ที่เดิมนะครับ ไม่เด้งไปไหน น่าจะข้างบนนี้ อ้าว ทำอะไรเพื่อน เอ้า อุ้ย นี่ สโนว์ควีน เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ อ๋อ กระเด็น กระเด็นมาตรงนี้ โอ้ ตกใจนะว่า ผ่ามาเลยฮะ เรามีภูมิคุ้มกันอยู่ร้อยกว่านะครับ เรามาดูกันว่าจะเอา สถานะสตันไหวไหม นี่นะครับ โห ดีต่อใจฮะ เราไม่ติดสตันนะครับ อืม อุ้ย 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 อะไรอ่ะ เอ้ย เบียโกะ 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 ช่วยติดหน่อยได้ไหมครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราหวังพึ่งนายอยู่นะ เบียโกะ เบียโกะไม่ติด จะเปิดเลยเพื่อน บึ้ม โอ้ เรียบร้อยฮะ แพ้ครับแบบนี้ มาตรงนี้ ยิงมันนะ เอาบึ้มเลย อือหือ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีเล่น ดวงซวยก็แพ้ไปฮะ แบบตาที่สามนะครับ บังคับแพ้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ